กราบสบายดีป้าลุงกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาชมช่องพ่อ เตชิน มันนี้เสร็จกินยัง กลัวป่าบ่ เพิ่นกลัวปลาใหญ่ ว้า
ไปวิพี่น้อง โอกินมัน หัวปลา
ไข่เต็มท้อง
พอได้ปลาใหญ่อ่ะ เมื่อวานนี้ไปลัดอยู่อะนะบ่ได้
บ่ได้เลยก็จะเอามาขายอยู่ตลาด
แม่ ลัดแต่ปลาอันนั้นเลยปลาบ่แม่นปลาไหม้แล้ว
เฮ้ย ยังพิงแท้
เป็น
นี่
ปลาแฮมคืนเลยเด้ตัวสามโหลคน พ่ออยากกิน เพิ่นไปซื้อเองอยู่ตลาดเลย
เพิ่นจะกินหวานนี่บ่ได้
แม่นไปลัดเมื่อวานอยู่อัน อยู่เสก็เจ้ามาแต่ละหนูบ่ได้ปลา
เรื่อง
อันนี้ปลามาแต่ แม่ค้าเขาซื้อ ซื้อต่อแม่ค้าเขา เบิ่งมาซื้อ แสะเอาเบิ่งนี่
ไข่
ไข่มันปลาไม่ไข่
ไข่ปลา ไข่ก็เต็มท้องเนาะ ช้ำไข่ตัวมึงอยู่บ่
บ่ซ้ำแล้วอันนี้ก็น้อยตัวนั้นก็ห้าโลเนาะ ฝากมาให้แม่เฒ่ากับตัวจักโล
สอง
ช่องลงไป
สองตัวสอง
ฮะ ปลาใหญ่บ่ยังมี ว้ายบีเตก
มีแตก
นี่ แม่นี่ บีมันแตกแล้วนี่ เลือกสิใส่ให้เบิ่ง
ใส่เอาไปแบบบีแตก
มันแตกแล้วมันเป็นปลาเก้า นี่ เฮาคั่วปลาที่เป็นแบบนี้ ถ้าบ่าว เตชินคั่วอะไรสิ ปาดเอาเป็นชิ้นส่วน เฮาคั่วอะไรสิเป็นแบบนี้
ปาโถ
หาเสียวออกเป็นแบบนี้เลย คันบ่าว เตชินคั่วเลยเราสิปาดแบบอัน
ปาดข้างหนึ่งแล้วก็ปาดข้างหนึ่ง
แม่นเฮาคั่วแล้วเฮาสิเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดบ่คือกันแล้วแต่ความถนัดของไผมัน
แล้ว นั่งพื้นท้องแล้วก็สิปาดเนาะ
โอ้ไข่มันก็ขมแล้วอันนั้น แตกไปแล้ว
ไก่คุ้มกัน คำบ่อยากให้มันคมก็ใส่อะไรหลายใส่เกลือหลายๆคำบ่อยากให้คมก็ใส่เกลือหลายๆ
นะ แม่นบ่ เค็มจัง
<laughs> ปลาใหญ่ ไข่ปลากับบ่หลาย มันบ่คือปลาใหญ่กับปลาใหญ่นี่ไข่หลาย
มันจะใครเนี่ย
นี่ ผักปลา สิต้มบ่
ตัดตอนต้ม ตัดตอนง่ายๆ แกงกับแซ่บเลย
ต้มนะต้มหัวเด้อ กินมื้อละโหลบ่
สามมื้อสี่มื้อ ปลาใหญ่ตัวนั้นก็ยังกุ้มบักลาย
อันนี้สามมื้อกุ้มบ่
ไปรับเด้อ
บนหัวผัดแซ่บ บนหัวแซ่บมันพาหัวบ่บ่ได้ <laughs> นี่ แม่จอยละปอกหน่อไม้ นี่ซอยซีนแล้วไปลงเลย
อืม อันนี้คือท้อง
ปิ้งทองไปใส่
ปั่นกันครึ่งเป็นท้อง
ดิใส่ครึ่งหนึ่ง
เอาไว้กินครึ่งหนึ่ง
น้ำพื้นทองแซ่บ
แซ่บบ่
ปูน้ำมัก
แม่นแล้ว
น้ำพื้นทอง
ไว้กินมื้อหน้าอีก แล้วเราก็สิไปค้างไข่
นี่สี
เบิ่ง
สีนสองตอน
สองชั้น นี่นี่สองชั้นแรกแล้วก็ปาดออกมา ง่าย
นั่งพืชทองอีก ปาดเป็นครึ่งเดี๋ยวเป็นสองชั้นเลยเป็นสอง
กระดูก
เอายากบ่
เนี่ย เดี๋ยวเอาไปต้ม เออ เชฟกระทะรั่ว เลยบ่ถนัด
บ่แม่นเช็คกระทะเหล็ก <laughs>
นี่มันก็บอกเข้า เข้าอยู่นี่
เขา
คือดูมันก็ฟาดไม่เข้า ฟาดไปตามมันมันก็ฟาดง่าย
มันบ่เข้าก็ย้อนว่า บ่มีแหงงานปาด
อืม บอก ที่นั่นก็
บ่มีแหงปาด <laughs> ลงมาแล้วเอ้ย
ไป
เอาลอยลงมาอีหยังอันนี้
สบายดีพี่น้อง
เออเบะ
เออสบายดีลูกสบายดี
เอ้ย ไปดิปะลุง
สบายดีปะลุง
จ้า
สบายดีปะลุง
เบะ จะลงมายัง
บอกนะแม่
ว้าวบักลอย
สบายดี เด้
<laughs>
ได้ได้พอกัน
ปิ้งนังเป็นท้องไปเลย
แม่นปิ้งเก็ตออกดิเอาเก็ตออก ปิ้งให้นางมันนะ
เดี๋ยว
พอเราย่ำบ่ได้ทำให้มันสุกก่อน ให้มันสุกแล้วก็ซอยทำส้มแบบนี้
นี่
มัน มันสิหยาบจะหน่อยนาง
มันหยาบ
เห็นท้องนะ
หยาบไปซอย ให้มันอันนั้นน้อยๆปิ้ง
นี่เราย่ำบ่ได้ ปิ้งเอาเก็ตออกเลยเก็ตมันก็ออกสบาย
ออกเลยนะ
เอ๊
ออกง่ายๆ
ไฟไหม้แล้ว ตอนนี้กำลังเผาปลา
<laughs> ไฟไหม้ป่า <laughs> เพิ่นสิเอา คิดออกสิ ไฟไหม้ ไฟสิไหม้ก่อนจังหน่อย
สุกไปครึ่งหนึ่งบ่ได้กินดิบเด้ ตอนนั้นก็ยังแข็งอยู่ มันหยาบได้พอเหมือนกันนะแขวบดี
เอาไปปิ้งอีกโลด
ได้อยู่
ขนาดเรายังกินบ่ได้ นี่เด้
ยึดเข้าแล้ว
เอาออกเด้
ตัวนี้ขึ้นมา
สี ตัวนั้นหยาบบ่ ป้าเถอะ
เธอกินได้ สุกพี่น้องเลย ไปเห็ดก้อยเห็ดจำ อันนี้ก็สิปิ้งให้กัน
ปิ้งครึ่งหนึ่ง ไฟลุกแหงเอาทานออกก่อน นี่เป็นสิปิ้ง
ปิ้งเก็ตออก กับหนังมันนี่มันมันสิหยาบ ถ้าเรา ถ้าเราเผาน่ะมันก็สิบ่หยาบ
มันบ่แม่นหนังกระดูก มันกระดูกแล้วมันย่ำหรือว่า ย่ำบ่ขาด ซอยตอนบางๆค่ะ อืม
บางแล้วมันเลยหั่น เพราะว่าอยากใส่ทางหลังกินทางหลัง
นี่ดิ นี่เพิ่น เผามัน จักหน่อย ทานเด้เด้เด้
มัน ให้ให้นั่งมันชุกซีนมันนี่บ่ชุกหรอก ก็คืองัวเผานี่แหละคล้ายๆคือกัน
มัน เอาไปเผาเลยมันสิฟูขึ้นน่ะนั่นมันนะ มันฟูขึ้น
เม็ดมัน
ฟูขึ้นนะ
ท่านก็เจ้าเห็ดกินกินอันนะ
ส้นนะ นี่ส้นนี่นะมันบ่นั่น
เห็ด เอ้าก็ยา ท่านเขาเห็ดกินนะนะ ก็เจ้าสีเผาบดโต เก็ดออกปลาใหญ่
เผาประตู
ชุกแล้ว
เอาออกแล้วไหม
ให้มันชุกชุก พอไปอยากกินดิบไปได้
ชุบเลย กินดิบ น้องไม่หล่อนเล่นหมัก
บ้า ให้กินแล้วมา
ไม่กินแล้วอันนี้มันดิบ นี่ดิ เพื่อจะเอาเกล็ดออก
เก็ดออกง่ายเลย
ยุบยุบหมดเลย
ปลาใหญ่นะเก็ดออกง่าย ลักษณะนี้
คันปลาหน่อยแต่ได้เอามีดเฉาะเอาบ่ได้ปิ้ง
เอาปิ้งกระชุกเลยเนาะ
ปีกชุบเลย
มันปิ้งอันนั้นเขาก็ เอาเลย
อืม
เอาเอาทงมาใส่อันนี้เสียไว้อันนี้ ผักส่วนตัวนี้เอาไว้ผักส่วนนั้นกิน เดี๋ยวกินไรมือ
กิน
เป็นยังเชลอน กินบ่ได้ เจ็บแข้ว อันนี้มักลิ้นไหมอันนี้ เขามักลิ้นไหมมักลิ้นฟ้า กินข้าวแล้วพี่น้อง เชลอนกินยังเชลอน อ้าโทมาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
พี่น้องกินข้าว
โดย
ข้าวเช้า
สบายดีมากิน
โดย
ข้าวตอนเช้า
โดย กินข้าวเช้าพี่น้อง
กินอาหารป่า
อ้าโท กินปลาแหละจังนานเบื่อ
ไข่ลายเด้อ
บ่พิษพยาธิ
นี่
กินปลากินซีดแล้วห่วยพิษตังสง กินไรก็บ่ได้คันกินชีด
ปีนไข่
กินปลาแล้วใครแน่
ลายๆเนี่ยฉันร่อน
บ่ตัวชิน
ต้มห่อน
กินหลายได้หนังท้องเป็นหมัดอยู่
กินหลาย มันจังทันปานไหน
ชัมพ่อปูนาบอกเอาชัมพ่อปูนาคล้องก็ได้ครึ่ง
เครื่องเครื่องเหรอ
บ่ครึ่งซ้
แล้วก็เขาขึ้นรถบ่ได้
<laughs> หลดหลดตายแล้วเขาบ่ได้แล้ว แน่ไปใช้แล้วคนน้อยคือชะมอยเลย
นกเอาไป
ให้วากวากอยากนอนอยากนมแล้วก็
อยากนอนอยากให้
ไม่นกเอาไป
แล้วก็เลย
ลาคลิปให้แน่มุ้ย ปิดมาในตี้
ถ้าเราพูดเรา
พี่น้องมาฮอนนี่สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าว เตชินในเด้อพี่น้อง
ไปแม่
สบายดี
ำสบายดีไป
สบายดี บ๊ายบาย
บาย
บาย